ทดสอบที่หนูทำไปสัปดาห์ที่แล้วอะ นักเรียนทักทายเพื่อนๆได้นะลูก ธัญวิทย์กมลชนกเข้ามาแล้ว คุณครู ทักเท่าที่เห็นบนจอนะคะ ระวินนิพา สุดาพัฒน์ ตอนนี้เข้ามาแล้ว13คนนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับเรื่องของการประเมินอยู่คุณครูจะเฉลยนะคะทีละข้อ คนไหนที่สงสัยข้อไหนจะได้ถามนะคะ เอาหนังสือก็การงานขึ้นมาลูก ใครที่มาแล้ว คุณครูจะให้ดูที่จอมี PowerPoint ด้วยแล้วก็จะดูในหนังสือประกอบนะคะ เราจะได้ ไม่สงสัยมีข้อสงสัยตรงไหนให้ถามนะคะเราจะเน้นย้ำในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่1และ2ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ช่วงนี้นักเรียนก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืม ออกจากบ้านหรือไปไหนก็สวมแมส ล้างเจล ใช่ไหมคะ สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 นะคะ โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะรออีกสักพักหนึ่งนู่นแหละ ช่วงนี้ยังสถานการณ์ยังไม่เงียบยังมีเชื้อโรคระบาดเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนยังต้องเรียนอยู่ที่บ้านอยู่ สองคนที่นั่งด้วยกันมีชื่ออะไรมั่งลูกสองคนเนี่ยหนูอยู่ป.3ทั้งคู่ใช่ไหมหรือยังไง
อยู่ปเดียวกันค่ะ
อ๋อหนูอยู่ปไหนหนูคนพูดอยู่ปไหน
3/3 สองคนเลย
ครับ อ๋อเหรออยู่บ้านเดียวกันไหมอยู่ใกล้กัน
บ้านเดียวกันค่ะ
อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
อ้าว นอนกินอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องกันเหรอหรือว่ายังไง
เป็นพี่น้องกันลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อลูกพี่ลูกน้องหนูอยู่บ้านอะไรลูก อยู่อำเภออะไรตอนเนี้ย
อำเภอนางรองค่ะ
เหรออยู่ในนางรองอยู่ตรงไหนเหรออยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่โคกยางค่ะ
อ๋ออยู่บ้านโคกยางแต่อำเภอนางรองต้องบอกหมู่บ้านเนาะ ที่บ้านคุณแม่ทำอะไรคะค้าขายหรือว่ายังไง หรือแม่ไปทำงานข้างนอก
ของที่รับราชการแต่ของหนู
อ๋อคุณแม่รับราช
บริษัทหรือว่าอะไรนะ
โอเคตายายหรือว่าอยู่ลำพัง ตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านอยู่กับใครลูก
อยู่กับ พ่อแล้วก็
พูด
ยาย
คุยกันเฉยๆครูถามเฉยๆไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวจะได้เรียนนะคะเอาทีนี้เราจะได้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเป็นทางการและสวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนและก็ผู้ปกครองนะคะ ใบหม่อนสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงครูไหมลูกถ้าจะพูดให้เปิดไมค์นะคะขณะที่ครูสอนก็ปิดไมค์เปิดกล้องไว้ได้แต่ถ้าจะตอบก็ให้เปิดไมค์นะคะไม่พูดแทรก
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มาแล้วนะคะธัญวิทย์ รายงานตัว เก่งจังเลย ทีนี้มาดูนักเรียนก็มาเริ่มดูนะคะเราจะทบทวนเราจะคุณครูจะเฉลยแบบประเมิน คราวที่แล้วไหนใครทำแล้วส่วนใหญ่ทำหมดแล้วเนาะ ทุกคนทำนะคะตั้งใจทำเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวอีกประมาณ เดือนหนึ่งก็เราก็จะมีการทดสอบอีกนะคะ ทดสอบแบบนี้แหละทำแบบประเมินทุกวิชานักเรียนอย่าลืมทำนะคะ ไม่ได้คุณครูทวงบางคนยังให้คุณครูไปต้องทวง เราก็ ตามตาราง นะคะสวัสดีทุกคนค่ะตอนนี้นักเรียนก็ถ้ามีหนังสือเอากอทขึ้นมาแล้วก็ครูก็จะมีการเฉลยนะคะเฉลยแบบทดสอบในหน่วยที่1นะคะ หน้า43นะคะเปิดดูในหน้า43แล้วคุณครูก็จะมี สไลด์ให้ดูด้วยนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็ จะให้ดูวิดีโอนะคะเป็นการทบทวนบทเรียน นักเรียนดูบนจอเห็นไหมคะเห็น ทุกคนดูบนจอตอบครูสิคะเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเค
เห็นค่ะ
โอเคแล้ว เรามาดูบนจอเลยงั้นนะคะมันจะได้ชัดเจนแล้วให้ตอบมาจะมาเฉลยทีละข้อพร้อมกับอธิบายเพิ่มเติมพร้อมกันเนาะเราจะได้เข้าใจตรงกันเพราะว่าบางคนทำไม่ถูกส่วนใหญ่จะได้10บางคนก็ได้9นะคะน้อยคนจะได้ ส่วนใหญ่จะถูกทีนี้มาดูนะคะแบบทดสอบนะคะหรือแบบประเมินผ่านที่ผ่านมาของวิชาการงานข้อที่1นะคะ เห็นไหมคะบนจอ ข้อใดเป็นการ จัดเตรียมอุปกรณ์นะคะ การเรียนที่ถูกต้อง ข้อไหนคะ
ข้อ3ค่ะ
ข้อ3นะคะทีนี้เรามาดูการจัด เตรียมอุปกรณ์ไหนใครตอบข้อ3ที่ผ่านมา ถูกแล้ว ยกมือขวาขึ้นนะเพราะฉะนั้นข้อ3ก็คือคำตอบที่ถูกคือจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียนลงในกระเป๋านะคะ เพราะว่าเวลาที่ใช่ไหม
ค่ะ
การจัดอุปกรณ์การเรียนเนี่ยเวลาเรามาเรียนเนี่ยเราต้องจัดอุปกรณ์โดย สมุดหนังสือเนี่ยหรือพวกเครื่องเรียนต่างๆเราจัดลงกระเป๋าตามตารางเรียนนะคะ นักเรียนอย่าเอามาทั้งหมดบางคนนี่ไม่จัดตารางใช่ไหมคะเราต้องจัดตารางเรียน เพื่อที่จะเวลาเรียนเราจะได้เรียนตรงวิชาที่เรามีนะคะถ้าเรามาที่โรงเรียนหรือแม้แต่ เวลาเราสอบเห็นไหมคะหรือแบบทดสอบแล้วก็มีตารางสอบตามวิชาถ้าใครที่ทำตามวิชานะคะ ตามวิชาหรือตามตารางที่สอบนักเรียนก็จะมีงานเสร็จเรียบร้อยเลยอันนี้เป็นบทเรียนเนาะอันนี้คุณครูขอย้อนนิดนึงแต่บางคนเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอทำทีนี้พอรอทำวิชาเยอะๆเข้าวันหนึ่ง5วิชา3วันก็15วิชาถูกไหมลูก ทีนี้มันก็ จะเป็นดินพอกหางหมูบางคน นะคะคุณครูต้องตามเนี่ยตอนนี้ยังไม่หมดเลยยังทำไม่หมดทุกคนเลยนะคะบางวิชาเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของการจัดอุปกรณ์การเรียนก็เหมือนกัน เวลาจะมาเรียนสมมติวันจันทร์มีอะไรบ้างใช่ไหมคะเราก็จัดลงไปในกระเป๋าจัดสมุดหนังสือแล้วก็เครื่องเรียนเรานะคะอังคารมีอะไรพุธมีอะไรจัดตามตารางมันจะเป็นนิสัย เขาเรียกว่าเป็นการฝึกวินัยในตัวเองด้วยหรือแม้กระทั่งการทำแบบประเมินก็เหมือนกันนะคะคราวหน้านักเรียนต้องตั้งใจทำนะคะเข้าใจไหมลูก ใครเข้าใจแล้วยกมือขวาขึ้น ต้องทำตามตารางนะคะ ดีมากทำตารางที่เขาจัดไปนะคะถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ต้องดูว่าวิชาอะไรเรายังไม่ทำอันนี้คือเป็นการฝึกวินัยด้วยนะคะฝึกระเบียบตัวเองฝึก ใครอ่านก็ได้อ่ะ กมลชนกอ่านสิลูก อ่านทีละคนก็ได้เดี๋ยวครูจะบอกอ่านสิลูกข้อใด
ข้อใดเป็นประโยชน์ ข้อใดเป็นประโยชน์ของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน
ข้อใดเป็นประโยชน์นะคะดูดีๆโจทย์บางข้อเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์หลายข้อ การทำแบบทดสอบเราต้องคิดดีๆหรือมันจะมีลวงมีคำว่าไม่มีคำว่าใช่เนี่ย นักเรียนก็จะทำผิดอยู่เรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นการทำประเมินข้อสอบเนี่ยมันเป็นการวัดความรู้วัดทักษะความคิดวัดการจัด สมองของเราคิดดีไหมนะคะบางคนนี่อ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านแป๊บเดียวทำก็ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ เวลาที่เราทำแบบประเมินหรือแบบทดสอบทุกวิชานะคะสำหรับข้อนี้เขาบอกข้อใดเป็นประโยชน์ของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนใช่ไหม ดูประโยชน์ของมันกอไก่หยิบใช้สะดวกป้องกันการสูญหาย อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ข้อหนึ่งใช่เลยนะคะ ข้อสองดูก่อนขอไข่มีอุปกรณ์การเรียนให้เพื่อนยืมใช้ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนี้เราก็ตัดออกไปเวลาเราอ่านโจทย์ข้อคอควายอุปกรณ์การเรียนดูใหม่อยู่เสมออันนี้เกี่ยวกันไหมลูก ไม่นะคะมันไม่ใหม่เพราะเราไม่ได้ไปทำความสะอาดเพราะนั้นประโยชน์ของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนก็คือ หยิบใช้สะดวกป้องกันการสูญหายนะคะ พอเราจัดลงกระเป๋าเรียบร้อยเนี่ยเป็นที่เป็นทางใช่ไหมคะ เราก็เวลาเราจะหยิบมาใช้เนี่ยสมมติต่อไปวิชาภาษาไทยเราก็หยิบมาใช้นะคะ แล้วหนังสือเราก็จะไม่หายนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เช่นปากกาดินสอเหมือนกัน เราใส่ในกล่องหรือในกระเป๋าให้เป็นที่เป็นทางนะคะ อันนี้ก็มีประโยชน์ แม้แต่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ ก็คือเรื่องของการจัดบ้านจัดโต๊ะเรียน
อยากจะกินอันนู้นไม่ได้กินอันนี้
เราวางเป็นที่เป็นทาง ใครที่เปิดไมค์ปิดด้วยนะคะ เสียงเข้ามา เพราะนั้นคุณครูจะอธิบายด้วยนะคะ แล้วก็เฉลยข้อสอบไปด้วยเราจะได้เข้าใจ เพราะการทำแบบทดสอบอันนี้เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ทำแค่ทดสอบ เราเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยนี่เหมือนที่โต๊ะทำงานเราเหมือนกันที่บ้านก็ปากกาดินสอเอากล่องวางให้เรียบร้อยนะคะเหมือนคุณครูนี่คุณครูอยู่บนโต๊ะทำงานครูก็จะเอาปากกาดินสอเห็นไหมไม่มีกล่องครูก็ใส่แก้ววาง เวลาหยิบใช้มันก็จะสะดวกนะคะ หนังสือคุณครูก็จะวางไว้ข้างๆนะคะ หนังสือสอน หรือพวกเอกสารต่างๆอยู่ข้างๆโต๊ะ เวลาหยิบใช้สะดวก ต่อมาข้อ3เราจะไปทีละข้ออธิบายนะกดที่คะปณิสรายังไม่อยู่เลยอยู่แต่เก้าอี้ คุณครูเห็นหน้าบางคนเท่านั้นดูข้อ3นะคะ ข้อใดเป็นประโยชน์ของการทำความสะอาดกระเป๋าลงกระเป๋านักเรียนเป็นประจำ
กระเป๋านักเรียนดูสะอาดดูใหม่เสมอ
ข้อเขาถามว่าข้อใดเป็นประโยชน์ของการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนเป็นประจำกระเป๋านักเรียนนะคะ เราทำความสะอาดเป็นประจำก็คือเอามาซัก ถ้าเป็นกระเป๋าผ้านะ เป็นเป้เนาะโรงเรียนเราเป็นผ้า แล้วก็ซักสัปดาห์ละ1 ครั้งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหนังทำยังไงคะหนัง หนังเราก็เช็ดใช่ไหมคะเอาผ้าชุบ
ขัดค่ะ เอาไหมค่ะ
ขัดนะคะบางคนมีกระเป๋าหนังหิ้ว เพราะนั้น ข้อกอไก่เพื่อนขอยืมกระเป๋านักเรียนไปใช้ประจำนี่ไม่เกี่ยวกันนะคะไม่ถูกข้อนี้ส่วนขอไข่กระเป๋านักเรียนสะอาดดูใหม่เสมอเห็นไหมคุณครูก็ซักนะคะกระเป๋าโน้ตบุ๊กคุณครู
คุณครู
อะไรเนี่ยบางทีครูก็ซักทำความสะอาดอยู่ประจำนะคะไม่ต้องทำทุกวันแต่อาจจะสัปดาห์ละครั้ง หรือ2 สัปดาห์นะคะเพราะนั้นพอสะอาดปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคจะมีไหมลูก มีไหม ถ้ากระเป๋าสะอาดก็ไม่มีเชื้อ โรคนะคะอุปกรณ์การเรียนเหมือนกันอย่างเช่นโน้ตบุ๊กนี่คุณครูก็จะเอาแอลกอฮอล์ใช้สักพักหนึ่ง 2-3 วันครูก็จะเช็ดฆ่าเชื้อโรคนะคะ โน้ตบุ๊กนักเรียนเหมือนกันไหนใครเรียนโน้ตบุ๊กยกมือขึ้นใครมีโน้ตบุ๊กตอนนี้ ใครเรียนทางโทรศัพท์ iPad iPhone อะไรก็แล้วแต่นะคะ
ผม iPad ครับ
นักเรียนก็ต้องทำความสะอาด ทำความสะอาดนะคะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ใครเรียน
หนูเรียน iPad
iPad ลูก ส่วนใหญ่ใครเรียนทาง iPad ทางโทรศัพท์ทาง
ผมครับ iPad
ใครเรียนทางจอ
หนูเรียน iPad ค่ะ
จอโน้ตบุ๊กก็เหมือนกันอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์พวกนี้เราก็ต้องทำความสะอาดเช่นเดียวกับกระเป๋านักเรียนนะคะเพราะว่าเราจับต้องมันเชื้อโรคมันจะอยู่ โดยเฉพาะในห้องแอร์หรือที่เย็นๆเชื้อโรคจะอยู่เยอะนะคะเพราะนั้นอันนี้เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้อีกเหมือนกันเพราะนั้นการเรียนน่ะไม่ใช่ว่าเรียนเพื่อ มันจะโยงไปถึงชีวิตจริงเราด้วยเพราะนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบรู้จักรักษาความสะอาดเนาะ3 ข้อผ่านไปแล้วมีใครมีอะไรสงสัยไหม ข้อขอไข่นะคะข้อ3นะคะใครตอบข้อนี้ตอนทำแบบประเมินส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในแบบฝึกหัดนะลูก
อ่ะ
กระเป๋านักเรียนก็สะอาดดูใหม่เสมอนะคะ
ใช่ค่ะตอบคอควายค่ะ
ตรงนี้ ใครนะ ใครตอบคอควาย อันนั้นมันเป็นผลพ่วงหรือเปล่าได้รับรางวัลจากผู้ปกครองทำบ่อยๆนะพ่อแม่ก็ให้รางวัลลูก อันนี้ก็เป็นอีกข้อนึงแต่มันไม่ใช่ข้อที่ ถูกต้องเท่าไหร่ ประโยชน์ของมันก็คือเป็นกระเป๋าสะอาดดูใหม่เสมอนะคะ ต่อมาข้อ4ข้อ4นะคะ เรียนดูข้อ4อ่านโจทย์พร้อมกันที่ลูกจะได้มีส่วนร่วมจะได้ไม่นั่งหลับ
วิธ
โจทย์เร็ว
ีทำความสะอาดกระดานข้อใดถูกต้อง
วิธีทำความสะอาดกระดานในข้อ
เข้าใจถูกต้อง
ข้อใดถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้น
ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำ บิด
นักเรียนดูดีๆนะโจทย์ข้อนี้นะคุณครูจะ
มา บิด มา มาเช็ด
ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำ
วิธีทำสะอาดกระดานเนี่ย ข้อใดถูกต้อง สมัยก่อนโรงเรียนเราก็มีกระดานชุบน้ำแบบนี้แหละเป็นกระดานดำเขาเรียกกระดานดำแล้วเอาชอล์กเขียนแต่เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมาโดยทำเป็นไวท์บอร์ดใช่ไหมลูก ไหนใครเคยเห็นกระดานดำ
ฟองน้ำชุบ
ใครรู้จักโรงเรียนแถวต่างจังหวัดเนี่ยแถวบ้านๆเราเนี่ย รอบๆเนี่ยจะมีกระดานดำอยู่ช่วงนี้โรงเรียนแถวบ้านครูนะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนที่เขา
มีค่ะโรงเรียนครู
หน่อย โรงเรียนเราหรือโรงเรียนในเมืองหรือโรงเรียนที่ส่วนใหญ่เขาจะพัฒนาแล้วแหละเขาจะใช้เป็นไวท์บอร์ดไวท์บอร์ดก็คือกระดาษสีกระดานขาวๆแล้วใช้ แปรงลบที่ไม่ใช่ไม่ต้องใช้ชอล์กนะคะใช้ ปากกาเมจิกเขียนใช่ไหมดูข้อนี้ กอไก่ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำมันเห็นไหม นักเรียนดูนะดูดีๆชุบน้ำมันบิดหมาดเช็ดคำว่าบิดหมาดก็คือบิดผ้าหมาดๆบิด เอาไปชุบปุ๊บแล้วก็บิดให้มันไม่เปียกมากอ่ะเขาเรียกหมาดๆแต่ทีนี้มีบางคนตอบมาข้อนี้ถูกหรือผิดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับข้อขอไข่ใช่ไหมลูกขอไข่ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้ผ้าขี้ริ้วเห็นไหม ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำเนี่ยอันนี้น้ำกับน้ำมันเหมือนกันไหม
คุณครูขา เอาน้ำมันไม่ เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะน้ำมันไม่ได้ลูกมันทำให้กระดานสกปรกด้วยแล้วก็ไม่ใช่วิธีการทำความสะอาดเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดกระดานดำเนี่ยต้องใช้แปรงลบกระดานเนี่ยใช้โดย เอาผ้าขี้ริ้วนะคะหรือผ้าเศษผ้าเนี่ยชุบน้ำนะคะชุบน้ำบิดหมาดๆนะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้มันจะลวงเห็น ไหมบางคนอ่านเร็วไปเอากอไก่ผิดเลยชุบน้ำมันเห็นไหม เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือขอไข่ ใช้แปรงลบกระดานแล้วใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำเห็นไหมคะ บิดหมาดๆต่อมา คอควายใช้ฟองน้ำชุบน้ำผงซักฟอกเช็ดนี่ก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ได้เลย ไม่ใช้ผงซักฟอกอันนี้ไปใช้เวลาขัดพื้นนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อขอไข่ ต่อมาข้อ5มาดูข้อ5ธัญวิทย์ข้อ5อ่านโจทย์สิลูก
ใช้อุปกรณ์ปัดกวาดเช็ดถูข้อใดถูกต้อง
อ่านพร้อมกัน อันนี้ก็มีประโยชน์กับบ้านเราเนี่ยตอนเนี้ย เมื่อเช้าคุณครูก็เก็บกวาดเอา กวาด หยักใยนะคะบนผนังออกนะคะทีนี้แต่อันนี้เขาถามว่าการใช้อุปกรณ์ปัดกวาดเช็ดถูบ้านข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องนะดูกอไก่ ใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ด หยักใยบนผนัง นะคะรู้จักหยักใยไหม
รู้จักค่ะ
เวลาเราเช็ดเราไม่ได้ใช้ผ้าขี้ริ้วเราต้องใช้อะไรพวกขนไก่หรือพวกไม้กวาดยาวๆนะ
ไม้กวาด
ใช่ไหม
อันใหญ่
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดออกไปเลยไม่ใช่ ข้อที่2ใช้ฟองน้ำ
ใช้ฟองน้ำ
ชุบน้ำสบู่เช็ดพื้นบ้าน อันนี้ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดพื้นไม้
เราต้องใช้อะไรลูก
ใช้
เวลา
ใช้
ไม้
เรากวาด
ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดพื้น
กวาด ดอกหญ้ากวาดพื้นไม้
ใช่ถูกต้องเวลาเรากวาดบ้านใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดพื้นบ้านก็คือไม้กวาดที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยค่ะไม้กวาดดอกหญ้าแล้วก็กวาดพื้นบ้านอันนี้คือข้อที่ถูกที่สุด
ค่ะ
ไม้กวาดดอกหญ้ามันเป็นยังไงอ่ะแม่
คุณครูจะเอาให้ดูเดี๋ยวมันจะเป็นการนั่นไหมรู้จักไหมได้กวาดดอกหญ้า รู้จักไหมลูก ก็ที่เราจะกวาดพื้นบ้านธรรมดาใครถามคะลูก
ค่ะ
ไม่กวาดด้ามมะพร้าวล่ะ
อันนั้นอีกแบบหนึ่งมะพร้าวก็จะเป็นแข็งๆยาวๆไว้กวาดน้ำไม่กวาดเอาคุณครูให้ดู
ครูค่ะขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
คุณครูขา
ดูนี่ให้ดูนี่ไม้กวาดดอกหญ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ลูก
คุณครูขา คุณครู
ว่าอันนี้ดูนะที่หน้าจอเนี่ยครูให้ดูเห็นไหม
ขอโทษที่รบกวนแต่ว่า
นี่ ไม่เป็นไรลูก
ครูขอปิดไมค์ก่อน
นี่เห็นไหมไม้กวาดดอกหญ้ารู้จักยังนี่
รู้จักแล้วค่ะมา
บนจอดูสิลูกเห็นดู ทีนี้ดูข้อ5เสร็จแล้วเนาะ ข้อ5เสร็จแล้วต่อมาใช้ไม้กวาดต่อไปข้อ6ลูกอ่านโจทย์พร้อมกันข้อ6การใช้อุปกรณ์ปัดกวาดบ้านนะคะอ่านที่ลูก
การ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ใช้อุปกรณ์ปัดกวาดเช็ดถูบ้าน
การใช้อุปกรณ์ปัดกวาดเช็ดถูบ้านข้อ
ต้อง
กวาด
ใดถูกต้อง
ข้อใดถูกต้อง
อันนี้ก็ อันนี้ก็คล้ายๆกันข้อโทษทีข้อ6ข้อ6ลูกถ้าต้องการทำความสะอาดรองเท้าต่อมามาดูเรื่องรองเท้าและ รองเท้านะคะรองเท้าส่วนใหญ่รองเท้านักเรียน ผู้หญิงจะเป็นหนังของผู้ชายเป็นผ้าใบใช่ไหมลูก ข้อ6ถ้าต้องการทำความสะอาดรองเท้า
ครีม รองเท้า
นักเรียนที่ทำจากหนังควรใช้อุปกรณ์ใดดูดีๆนะที่ทำจากหนัง
ครีมขัดรองเท้าแปรงอ่อน
คือรองเท้าผู้หญิงค่ะ
อ่อน
ครีมขัดรองเท้าแปรงขนอ่อน
ใช่ข้อคอควายถูกเอามาดูข้อกอไก่ก่อนผ้าขี้ริ้วกับน้ำผงซักฟอกนี่ไม่ใช่นะอันนี้เอาไว้สำหรับขัดพื้นถูเช็ดทำความสะอาด รถหรือเครื่องใช้เนาะข้อขอไข่ผงซักฟอกกับแปรงซักฟอกนี่ก็ไว้ทำอะไรแปรงซักผ้า
ซัก
อันนี้ไว้ซักผ้า ไม่เกี่ยวกันเราต้องวิเคราะห์โจทย์นะคะเวลาเราอ่านเสร็จเราต้องดูข้อนี้มันใช่ไหมข้อนี้มันใช่ไหมมาดูข้อคอควายครีมขัดรองเท้าแปรงขนอ่อน มีครีมขัดรองเท้านะคะมันจะเป็น มันเป็นตลับตลับนะคะนะเป็นครีม
ค่ะ
แล้วก็มีแปรงขนอ่อนนะคะเอาไว้ขัดสมัยครูเป็นนักเรียนครูก็ขัดแล้วรองเท้าเราจะขัดใสเลยนะคะ ไหนใครมีลูก ใครถ่ายให้ดูมีรองเท้าด้วย
หนูค่ะ หนู เอา ไม่ต้องจะใช้
ถ่ ต่อข้อ7เอาอ่านสิลูก
ครูขาเน็ตมันค้างค่ะ
ครูหลุด ครูหลุด
ขออนุญาตเมื่อกี้นี่เน็ตรู้สึกเน็ต <laughs> ทีนี้มาดูต่อนะคะ เมื่อกี้เน็ตหลุด นักเรียนมาดูข้อนี้ต่อ ถึงข้อไหนแล้วล่ะข้อ7เอาอ่านโจทย์สิดูข้อ7
ไม่เห็นค่ะ
เห็นไหมลูกเห็นจอไหมยังไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
แล้วเราเห็นครูไหมเห็นหน้าครูไหม
เห็น
เห็นอยู่ค่ะ
หน้าครู
เราไม่เห็น
เห็นหน้าครูแต่ไม่เห็นจอค่ะ
ค่ะรอแป๊บหนึ่งลูก มันหลุด